โอเคนะครับผมสวัสดีผู้ชมท่านด้วยนะครับอยู่กับรายการ TPDK Channel และเกม Little Nightmares part ที่ 6 แล้วนะครับ ตอนที่แล้วเราหนีพวกลูกค้าก็หายไปหิวมากแล้วจับเรากินเนาะวันนี้เราก็จะมาหนีต่อใน part นี้นี่น้องนมหายไปไหนแล้วไม่รู้เราไปประจนภัยอ่ะ ติดเดี๋ยวไปประจนภัยข้างนอกต่อดีกว่า คือตอนเนี้ย ลูกค้านี่คือแบบแน่นนะ กินกันแบบ โอ้นั่งกินเลยเราดูก่อนว่าเราไปทางไหนได้ข้างบน ตรงเอ้ยนี่ไงตรงนี้มีที่ปีนตรงนี้ ไส้กรอกในโหนได้ปะ จับไส้กรอก จับไส้กรอกโหน อุ้ยนี่โหนได้ขึ้นโต๊ะนะปะ ลองดูนะ กระโดด ยกตัวขึ้นน้องยกตัวขึ้น ไม่ได้ แล้วเราเนี่ยเก้าอี้ลากได้ไหม ลากเก้าอี้ ลากเก้าอี้ไม่ได้ โอ้กินไส้กรอกกัน อิ่มอ่ะ ดันเก้าอี้ เฮ้ยดันได้ดันไปใกล้ๆก่อน หรือว่าเราต้องปีนขึ้นแล้วผ่าฝ่าวงไอ้พวกตะกาพวกนี้ไปวะเนี่ย นี่ปีนได้นะครับตรงนี้ปีนต่อไม่ได้แล้ว โอเคชัดเจนว่าเราต้องผ่าดงอิตะกาพวกตะกาพวกนี้ไป เราขึ้นมา ชัดเจนเลย เอาไม่ กระโดดกระโดดน้องกระโดดน้องกระโดดเอ้ยเกาะ น้องเตรียมวิ่งอะน้อง เอ้ยเอาชิบหายแล้วเดี๋ยวดันออกหน่อย ดันออกนิดนึงดันออกนิดนึงกระโดดไป ดึงตัวขึ้น จากนั้นแหละ เตรียมตัว อย่า เฮ้ยอุ้ยนี่คว้าจะคว้าเหรอเฮ้ยใจเย็นๆใจเย็นๆโอ้วายหกวายหก วันนี้จะสับตีนแตกละครับ ก็กินกันต่อนะ หรือว่าเราจะเหมือนแบบเป็นแบบเมนูแบบซิกนี่ ปัดโถเอ้ยกระโดดไปถึง วิ่งใหม่ ได้น้องวิ่งต่อน้องวิ่งต่อ อีกรอบหนึ่งนะครับเมื่อกี้มันการเทสรอบแบบเฮ้ยลองดูดิว่าเราจะวิ่งได้หรือเปล่า ปรากฏว่าเราวิ่งได้นะครับและรอบนี้เราก็จะวิ่งได้ตามเคย เรียกว่าติดเขียงอะตอนนี้ติดจะ เมื่อกี้มันก็วิ่งได้แล้วอะจะ โอ้โหน้องเต้นเลยวิ่งใหม่วิ่งใหม่ เหมือนตอนนี้เราจะเหมือนแบบเป็นคล้ายๆเมนูพิเศษของทางร้านไหมที่แบบ เพราะว่ามีเด็กคนอื่นด้วย มันจะเป็นแบบคล้ายๆแบบซุปลูกวัวอะไรอย่างเงี้ยต้องแบบ เป็นเด็กเท่านั้น วายแม่งหก ติดอีกแล้ว เอ้ย ไอ้นี่กินผมเป็นสองรอบแล้วไม่เฮ้ยเมื่อกี้เรายังผ่านรอบเดียวผ่านทำไมตอนนี้มันไม่ผ่านวะ ลุกลุก วิ่งต่อไปลุก คือแน่ๆเราต้องขึ้นข้างบนนั้นแน่ๆแต่ คือเราต้องผ่านไอ้พวกตะกาตะกาพวกนี้ไปก่อน เรียบร้อย ผ่าน ใจเย็นใจเย็นลูก วิ่งกระโดดก็สวยปีนขึ้น มาปีนได้สบายแล้ว ทีนี้ข้างบนนี้ ภัตตาคารชั้น2กระโดดไปตรงกลางนั้นได้เลย กระโดด ปึ๊บ เรียบร้อยมีทางไปต่อไหม ตอนนี้กระโดดได้ปะ ลากเก้าอี้มา ลากไปได้หนัก ไม่น่าได้ต้องไปข้างในนั้นได้เลย ไปวะเสี่ยงดู เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อย่า ใจเย็นเย็นใจเย็นเย็น โอเครอดอยู่ ตัวนี้ก็ อยู่กันโอ้โหแต่ละคนฉุมาเยอะ ค่อยๆย่องไปนะลูก แล้วไปไงอ่ะ ในเมื่อไอ้นั่นมันเห็นเราเราต้องค่อยๆย่องแบบผ่านทางใต้นี้ไป ชัวร์ เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่ ไปลูกตื่นก่อนลูกตื่นก่อน เงียบ ใต้นี้หลบได้ปะ ถึงใต้นี้หลบมาได้แต่ตรงนู้นหลบได้ชัวร์ เนี่ยตรงนี้หลบได้ แล้วหลบตรงนี้แทน ชิบหายแล้ว นี่วิ่งจุกวิ่งจุก เรียบร้อย แล้วไปไหนต่อ ไม่ได้ติด เฮ้ยยังไงลอดช่องลอดช่อง เฮ้ยลูกค้ามาเชฟ เชฟ เอ้าเชฟมาจากไหน ใจเย็นๆรอกันก่อน นั่น นั่นเชฟกลับไปทำเมนูสุดพิเศษอะ อะไร เดี๋ยวเชฟมา เราวิ่งไปซ่อนเราวิ่งไปซ่อน ตอนใต้นี้ เทปนี่ยังไม่จบกับเราอีกเหรอ โอเค แต่ในห้องนี้เรามีอะไรไปได้ไหม เราไม่น่าจะไปไหนได้เอ้ย เฮ้ย นี่ป่ะทาง นี่ก็ทางไปต่อหรือเปล่าข้างบนมีช่องมีท่อมีอะไรเต็มไป มันปีนไม่ได้อะ เราปีนจับอันนี้ได้นะกำแพง เราโดนขังไว้นี้ปะเนี่ย แล้วเราจะปีนยังไงล่ะกูโดนขังไว้นี่ป่ะ ใช่ป่ะโดนขัง กระโดดเกาะ ปีนขึ้นไม่ได้ตายแล้ว ถัง กระโดดเหยียบถัง น้องกระโดดเหยียบถัง ยังไงต่อวะ หรือว่าต้องลากอะไรสักอย่าง เช่นโถนี่ ไม่ใช่ เราปีนโถส้วม เราปีนโถส้วมดู แล้ว puzzle อีกแล้ว หรือเราเปิดน้ำตรงนี้วะ เฮ้ยทำไงอ่ะ กระโดดเกาะโถส้วมกระโดดเกาะโถส้วม กระโดดเกาะโถส้วมลูก ไม่ได้ ลากถัง ก็ไม่ได้อีก ลากไม้ออก ไม่ได้ เราต้องรีห้องใหม่วะหนึ่งมองก่อน จอก็มืดเหลือเกินRestart from checkpoint เราก็หลบในนี้แน่ๆคือเราหลบในนี้ถูกแล้ว เพราะมันให้เราหลบอยู่ในนี้ที่เราต้องแก้ไขปัญหาใหม่ เราต้องวิ่งตามไอ้นี่ออกไปวะ ไม่ใช่เราต้อง เปิดประตูออกไปเองหรือต้องหาที่ปีน เช็ดชู่เช็ดชู่โยนใส่ประตูได้ปะ โยนใส่ประตูโยนใส่ประตู มา เดี๋ยว ใส่ประตูก่อนเช็ดชู่โยนเอ้ยทำไมหันใส่ประตูแล้วมันใส่หน้าต่าง หรือทุบหน้าต่างวะ ลองใหม่นะเอ้ย ชัดโอ้ยระวังกระจกบาดลูก นั่นไง แม่ แล้วไปยังไงต่อครับ มุดช่องได้ไหม เฮ้ยปีนไงโอเค ปีนเอาท่อข้างบน อ่าฮะ พอเก็ตอยู่ เอาวิ่งออกรูเงียบเงียบระวังร่วงนะลูก โอเคโอเค เราก็จะเอาเขานั้นไปปา โอ้เชฟสับใหญ่เลย เราออกมาได้แล้วเราก็ลงไปนิ่ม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  นิ่มนิ่มเดินลื่นขาหัก ทำไมเหรอ เฮ้ยวิ่งหนีเชฟไหมโอ้โหโอเคเรารู้พอรู้ทางแล้ว เชฟได้กินเราแล้ว เงอ เชฟใจเย็น เดี๋ยวกระจกเดี๋ยวนี้มันสะท้อนดีนะ อ๋อมันปากระจกอะเราก็วิ่งวนตั้งนานหรือว่าต้องเอาอะไรมาพังประตู เชฟออกไป เชฟออกไป ถึงว่าทำไมไอ้ถังนี่มันต้องตกลงมาสองรอบด้วย โอ้ยระวังกระจกบาดลูก กระจกไม่บาดเดี๋ยวเกมนะ ไปปีน รู้แก้วแล้วรู้แก้วแล้ว ลงจากตรงนั้นคือตาย ต้องลงตรงกล่องแล้วก็ลงลิฟต์ต่อไป โอ้โหน้องทะลุมาเลยแบบทะลุมาเลย เฮ้ยเราห้ามล่วงอะเดี๋ยวเราก็ ชิปก็สับแบบสับแหลกอะนะ ยังตามเรามาอยู่เลยอะ เขายังไม่หนีจากเราไป ครับ ค่อยๆไปนะ เดี๋ยวเชฟรู้เชฟสับไปก่อน เงียบ เชฟก็ยังสับต่ออยู่นะ โอเค อะไรปุกกิ๊กปุกวิกปุกวิกอยู่เนี่ย เอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวจะให้วิ่งกันตรงนี้เลยเหรอ โอ้โหใส่หน้ากากเลยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ใจเย็นเอ้ยเดี๋ยวหวังเดี๋ยวเศษแก้วมันโอ้โห มันมาเยอะจัดจัด ใจเย็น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  ไม่ใช่บอกมันบอกผมอะใจเย็นใจเย็นวิ่งลงวิ่งลง โหเคยดูนี่ป่ะไอ้วอซีอะเหมือนกันเด้เอ้ยเฮ้ยน้องวิ่งก่อน เอ้ย ไม่ทันเดี๋ยวบอกว่าต้องวิ่งใหม่ <laughs> จะมีอะไรที่เราเทคเดียวพลาดมั่งวันนี้ฮะ สับยาวครับสับยาวแต่วันนี้น้อง ไม่ต้องกลัว สับยาวๆลูก สับนำไปก่อนเลย กระโดดข้ามไป ผมจะกดชิปค้างไว้ไม่อยากไม่ปล่อยเลย อย่านะ โอ้โหมันสั่น มือมา ว่าโอ้ยเก้าอี้ปิว เก้าอี้โต๊ะวะโต๊ะดิ ไปลูก วิ่งลงวิ่งลงวิ่งลง วิ่งลงวิ่งลงวิ่งลง วิ่งไปเร็ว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  เฮ้ยอย่าเหนื่อยอย่า น้องเหนื่อยอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว เราต้องพักวะเพราะว่าเมื่อกี้เหมือนน้องเขาเหนื่อย เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมันวิ่งแบบยาวไม่ได้หรือชิปผมชิปหลุดวะ อันนี้ค่อยๆไปครับค่อยๆเดินไป แต่ตอนนี้เราเก็บพลังงานสับแล้วสับ อย่าเฮ้ยอย่าหยุดวิ่ง อย่าปุ่มชิปอย่าเพิ่งค้างตอนนี้ ซอยลูกซอย ซอยมันเร็วกว่านี้ อย่าเพิ่งค้างตอนนี้ปุ่มชิป ปุ่มชิปใจเย็นๆนะปุ่มชิป อย่า ปุ่มชิป เมาส์ไม่ต้องใช้แล้ว ไม่ต้องใช้ใช้เมาส์แล้วเฮ้ยมันต้องใช้ตรงนู้นนี่ว่ะ ตอนนี้อย่าเพิ่งใช้นี่กดชิปค้างไว้ก่อน ใจเย็นๆทำไมวิ่งอย่างนั้นเรา อย่าเพิ่งเดี๋ยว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 ปุ่มชิปผมเป็นอะไรเนี่ย โอ้เนื้อกระเด็น กระโดดหลบ โอ้มันตามมาแล้วมันตามมาแล้ว อย่า อย่า ไม่ใจเย็นๆโคมไฟกระโดดเกาะ กระโดดเกาะไม่ได้ อ๋อกูจะมาตาย เพ่งใหม่เลยเหรอ กระโดดเกาะไม่ติดอ่ะ กระโดดจุกกระโดดเป็นการบูตตัวเพื่อให้พุ่งไปเร็วขึ้น คือช่องอื่นไม่รู้ยังไงแล้วช่องผมนี่คือตายอย่างเยอะเลยนะ ช่องอื่นจะแบบตายแบบเทคเดียวผ่านแล้วก็แบบตายรอบนึงช่องผมนี่คือแบบตายกันเป็นระนาว มันจะกระเด็นได้ขนาดนั้นเนื้ออย่าขวางทางก็พอ คือต้องวิ่งเกาะโคมไฟ เราลงมา ปีนเนี่ยเจอได้แบบไม่ตื่นเต้นแล้วเนี่ย คือแบบวิ่งได้ไกลวิ่งได้ไกลมากวิ่งยาวๆไปเลย วิ่งยาวๆไปเลย ฉากเขาทำมาซะดี เออ รอด โอ้หัวใจจะวาย โอเคค่อยๆไปลูก อุ้ย นี่ไง วิ่งเยอะอะน้องหิว ไป น้องกิ่วแล้วอะ น้องคงจะหิวมากเพราะว่าวิ่งหนีคนเมื่อกี้เยอะแล้วเห็นเขากินไงพอเราเห็นคนกินอะไรเราก็จะหิวตามมันเนี่ยแต่ ขูดขาดขูดขาดน้อง อุ้ยข้างหลังลายแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่นเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอะไรขอดูก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อันนี้อะไรอ่ะ ตุ่มกลางทะเลเหรอตุ่มตุ่ม หรือว่ามันคือไอ้ที่เราอยู่วะ ไอ้ภัตตาคารกลางทะเล ร้านอาหารกลางทะเลไปสิ น้องหิวแล้ว เอ้ย นม มีไส้กรอกด้วยอ่ะ นมขอเอ๊ะให้ไส้กรอกเราเหรอว้าวน้องนมน้องขอกินไส้กรอกกันสิ ขอกินไส้กรอกหน่อยนะ ขอกินหน่อยได้ปะ เนี่ยหยิบดิน้องหยิบกินไส้กรอก เอ้ย อะ น้อง น้องทำอะไรขนลุก ขนลุกน้องกินนมเหรอ น้องกินทำไมอ่ะแล้วไส้กรอกอะน้องกินไส้กรอกได้น้องไม่กิน <laughs> ไส้กรอกให้นะนมขอโทษหิวตอนเติมก็คืออาการแบบหิวจนตาลายอะแบบเฮ้ยเรามองหน้านมเป็นไส้กรอกไปแล้วแบบอ๋อเออ อาจจะอย่างนั้นก็ได้น้องอาจจะหิวจน ตาลายไง ไป ปีนบันไดต่อถือว่าเราอิ่ม คุณป้า โอ เค อ๋อเปิดประตูเหรอเพื่อเข้าไปข้างใน มันมีกระป๋องหนึ่งอัน คว้าหมับแล้วเปิดแล้วคุณป้าจะไม่ได้ยินเหรอคุณป้าเนี่ย แป๊บหนึ่งนะครับ แมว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 มาร้องเปิดประตู เข้ามาเข้าไหม เออเข้ามา ต้องแมวร้องเปิดประตูเข้าห้อง ห้องกดปุ่มนี้แน่เลย ไปคว้าไปก่อนคว้ามับแล้วก็ โยนใส่ เอ๊ ลิฟต์เปิดออกมาเราเข้ามั่งโอ้ยลิฟต์สวยจังเลยนะ งวับ เรียบร้อยปลดล็อกรางวัลความสำเร็จ ขออีกหน่อยก็แล้วกัน โอเค ออกมาจากลิฟต์แล้วจ้ะ หืม มีหุ่นเต็มไปหมดเลยหุ่นอีกแล้วเหรอ โอ้ยมีกระจก กระจกแตกอีกแล้วอ่ะ ไปไหนต่อเอ่ย อ๋อนี่มีห้องอยู่โอ้ มีลิฟต์อะปิดลิฟต์ไปซะแล้วสิ เช่มีดวง ว้าว ห้องเบอร์เลอร์มีกุญแจต้องมากุญแจใช่ไหม ไปไปไป เหมือนเป็นบ้านอีกหลังหนึ่งเลยไหมแบบเหมือนเป็นห้องส่วนตัวส่วนตัวอาจจะเป็นห้องของคุณป้าเมื่อกี้เป็นเจ้าของโรงแรม อันนี้มีรูปไปเต็มไปหมดเลยเป็นรูปข้างฝา นี่ไงห้องนี้ เสียงอะไรทางซ้าย ค่อยๆย่อมไปก่อนดีกว่า โหหุ่นทั้งนั้น อืม คุณป้า คุณป้าส่องกระจกเหรอ กระจกแตกคุณป้าจะส่องไง ค่อยๆไป ไม้ออดแอดไปเนี่ย ไงคุณป้าสั่งผมก็ไม่รู้จะพูดยังไงดี อ่าฮะตรงนี้เป็นเตียง แล้วก็มีโหล อ่าฮะ แล้วไหนกุญแจ แล้วไหนกุญแจอย่าบอกนะว่าเราต้องทำลายโหลแล้วก็ไปซ่อนใต้นี้ได้ปะ ก็ซ่อนได้เนี่ย หรือว่ามีกุญแจ ป้าหยุดร้องเพลงแล้วอะ เขาจะมาไหม เสียงเพลงเริ่มเปลี่ยนไป เราอาจจะต้องไปหยิบกุญแจ แต่เรารอสักพักหนึ่งเผื่อคุณป้าเข้ามาเราจะได้รับมือถูก เราไปหยิบกุญแจก่อนก็ได้ เอากุญแจหน่อยนะป้าหนูขอกุญแจหน่อยนะคะ เอากระเบื้องไปทำไม กำไว้ลูกกอดไว้นั่น ผมลุ้นนะเนี่ยผมเกรงมาก คุณป้าเขารอเราอยู่แน่เลยอะ น้องไปเร็วน้อง ป้าเขาไปไหนแล้วอะ ป้าไปไหนโอ้แป๊บนึงเดี๋ยวเขามองก่อน ไม่อยู่ออกไปแล้วเหรอ ค่อยๆไปลูกค่อยๆไป โอ้โหเห็นหุ่นแล้วนึกถึงป้าตลอดเลย ซีดซีดครับซีดเลย อย่าบอกนะว่าออกไปแล้วอ่ะ โอ้ยเด้งเด้งเด้ง เนี่ยหุ่นผมนึกถึงคุณป้ามองหุ่นอะ โอเคเหมือนคุณป้าจะไปแล้ว ยาวเลย เดินเหมือนบ้านตัวเองกันน้อง แจ๊บแจ๊บแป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 ๊บ ไขเลยครับไขเลย โอ้ยอ้าว ตัวระวับได้ เรียบร้อยครับเราเข้ามาในห้องนี้แล้ว ไม่มีกระจกจากบานแฮะ อะไร อะไร อะไรอะ พักก่อนได้ไหมอะ ใจเต้นละรัว ห้องหนาวแล้วด้วยงั้นก็พักก่อนแค่นี้ละกัน part ที่6อาจจะสั้นไปนิดนึงแต่ขออนุญาตพักก่อนนะครับพอดี ใจเต้นละรัวเหมือนเต้นเล่นไม่ค่อยได้ โอเคก็ part 6ก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาติดตามเข้ามารับชมและเข้ามาดูกันด้วยนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับ แล้วเจอกันใหม่ part หน้า part ที่7แล้วเนาะส่วนนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ